เอาละครับคุณผู้ชมครับในวันนี้ผมจะมาเปิดกล่องบ้านเก๊กกันนะครับผมซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่เราเนี่ยจะสามารถเปิดกล่องบ้านเก๊กได้นะครับก็คือวันที่ ยี่สิบหก ธันวานั่นเองนะครับเนาะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้แล้วนะครับแล้วก็ลืมไปเปิดนะครับผมก็เสียใจด้วยนะครับผมอีเวนต์นี้จบไปแล้วนะครับเพราะว่าเขามีมาให้เปิดตั้งแต่ต้นเดือนธันวานะครับผมจนวันนี้วันที่ ยี่สิบหก เนี่ยสิ้นสุดแล้วนะครับไม่สามารถไปเปิดได้แล้วหลังจากที่คลิปนี้ลงไปเรียบร้อยนะฮะโอเคแต่ก่อนที่เราจะไปเปิดนั้นเนี่ยนะครับหุบเขาเนี่ยก็ได้เสร็จสิ้นจบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่แลกอะไรได้บ้างนะครับผมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมโทเค็นของผมไม่พอเพราะผมไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาเล่นหุบเขาสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็หุบเขารอบนี้นะครับเป็นหุบเขาจับไก่นั่นเองเนาะนะฮะก็เลยผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะครับผมเนาะนะฮะแล้วก็ได้โทเค็นยากด้วยเดี๋ยวผมก็จะทำการแบบว่าแลกของพวกนี้ไปแล้วกันนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยผมจะแลกเป็นแอ่งน้ำนะครับนะเพราะว่าผมชอบมากนะครับแอ่งน้ำเสร็จแล้วนะครับมันต่อไปเนี่ยผมแลกเป็นจิ๊กซอว์แล้วกันนะครับโอเคตอนนี้โทเค็นของผมหมดแล้วนะครับไม่สามารถแลกอะไรอย่างอื่นได้แล้วนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปในทุกๆคลิปนะครับเกี่ยวกับหุบเขานะฮะเมื่อหุบเขาจบลงนะครับผมเราเนี่ยอย่าลืมกดออกจากหุบเขาด้วยนะครับนี่ฮะกดออกจากหุบเขาเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับก็กดออกจากหุบเขาไปนะครับแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียบร้อยนะครับผมทำไมผมถึงให้กดออกจากหุบเขาแบบนี้นะครับเพราะว่าเมื่อหุบเขาซีซั่นต่อไปมาเนี่ยนะครับซึ่งเขาจะมาเดือนละหนึ่งครั้งนะครับเนาะเออนะครับเมื่อหุบเขาซีซั่นต่อไปมาเนี่ยเราจะสามารถเล่นหุบเขานั้นได้นั่นเองนะครับเนาะประมาณนั้นนะครับผมก็เลยให้กดออกจากหุบเขาไว้นะครับเดี๋ยวมีบางคนแบบเฮ้ยพี่ทำไมหุบเขามาแล้วผมเล่นไม่ได้เลยอะไรแบบนี้นะครับก็คุณยังไม่ได้กดออกจากหุบเขานั่นเองนะครับมันก็เลยยังเล่นไม่ได้นะครับต้องออกจากหุบเขาซีซั่นก่อนหน้าก่อนนะครับเราถึงจะเล่นหุบเขาซีซั่นต่อไปได้นั่นเองนะครับทีนี้ก็รอหุบเขาซีซั่นต่อไปมานะครับผมประมาณต้นต้นเดือนมกรานี่แหละนะครับก็หุบเขาซีซั่นต่อไปก็จะมานั่นเองนะฮะแล้วก็อีเวนต์ประจำสัปดาห์ที่ ห้าสิบสอง นั้นเนี่ยนะครับผมจะเป็นอีเวนต์รถกระบะระดับโลกนะครับผมวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเนาะนะครับก็รางวัลเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับเนาะเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะเพราะว่ามันมีระยะเวลาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเนาะนะครับก็เหมือนเดิมครับเป็นเป้าหมายระดับโลกนะครับเราทั่วโลกเนี่ยต้องช่วยกันส่งรถกระบะให้มันถึงเป้าหมายระดับโลกเราทุกคนเนี่ยถึงจะได้รับของตกแต่งนั่นเองนะฮะซึ่งของตกแต่งนี้ก็สวยงามมากๆนะครับวันศุกร์จะเป็นอีเวนต์ boost พืชผลนะครับให้ผลผลิตสามหน่วยนะฮะแล้วก็วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับจะเป็นอีเวนต์หมุนวงล้อนะครับใบอนุญาตขยายที่ดินนั่นเองนะฮะอีเวนต์ที่น่าสนใจในสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นอีเวนต์รถกระบะระดับโลกนั่นเองนะครับเป็นอีเวนต์ส่งท้ายปีนี้เนาะอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับหลังจากที่คลิปนี้ลงไปนะครับอีเวนต์นี้ก็น่าจะเริ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะขอให้ทุกคนมีความสุขในท้ายปีนี้นะครับมาครับถึงเวลาที่เรารอคอยนะครับแต่ว่าผมต้องบอกไว้ก่อนว่าในคลิปนี้นะครับผมจะทำการเปิดกล่องบ้านเก๊กทั้งหมดสองฟาร์มนะครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมดูคลิปให้จบด้วยนะครับจะได้รู้ว่าในแต่ละฟาร์มเนี่ยได้ของเหมือนกันหรือเปล่านั่นเองนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มแรกของผมฟาร์มหลักเนาะนะครับก็ทำการเปิดกล่องเลยนะฮะกล่องที่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับนี่กล่องที่หนึ่งนะครับเปิดไปโอ้ได้เพชรห้าเม็ดนะฮะมันก็ต้องมีคนแบบผมแน่นอนนะครับที่แบบว่าดองกล่องไว้เปิดทีเดียวนะครับแบบผมเนาะก็มันก็จะฟินมากกว่านั่นเองนะฮะโอเคครับกล่องที่สองนะฮะจะอยู่ตรงบริเวณข้างล่างตรงนี้นะฮะนี่เลยเปิดไปเลยนี่ได้บัตรกำนัลสีทองมา สามใบนะครับต่อมาครับกล่องที่สามฮะอยู่ตรงนี้นะครับอู้ได้ booster ทอมนะครับคุณผู้ชมครับน่าจ้างทอมฟรีนะฮะคือผมต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าเราเปิด booster ได้ตามกล่องที่มันมาสำหรับอีเวนต์บ้านเกร็กนะครับเราไม่ต้องไปเสียเพชรนะครับที่จะเปิดช่องเก็บ booster เพิ่มเติมนะครับเนาะนะครับเราก็เก็บได้เลยนะครับมันจะเก็บให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับกล่องที่สี่ฮะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมนี่อู้ได้ของตกแต่งนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเออโคมตะเกียงหิมะนะครับผมเนาะมันเป็นตะเกียงนะฮะมันจะมีแสงส่องสว่างออกมานะฮะกล่องที่ห้าครับผมอยู่ถัดกันมานิดเดียวนะครับนี่อู้ได้ค้อนนะครับผมเนาะได้ค้อนมาสามอันนะฮะต่อมาห้ากล่องที่หกครับอ่าเปิดกล่องนี้ก่อนนะครับ <laughs> เปิดกล่องแดงก่อนโอเคกล่องแดงไม่เกี่ยวนะโอเคมาเปิดกล่องที่หกกันนะครับปึ๊บอู้ได้จิ๊กซอว์มาสองชิ้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับต่อไปครับกล่องที่เจ็ดครับผมอยู่ตรงบริเวณหน้าเมืองตรงนี้นะครับเปิดไปเลยนี่ได้เป็น booster ตกปลานะครับกล่องที่แปดครับนี่ฮะโอ้โหได้โฉนดที่ดินมาสามอันนะครับกล่องที่เก้านะครับอยู่ตรงนี้นะฮะอู้ได้บัตรกำนัลสีม่วงนะครับมาสามใบนะฮะกล่องที่สิบครับอยู่ตรงบริเวณท่าเรือนะครับนี่เปิดไปนะครับผมได้เป็นในทางด้านของหมุดหลักเขตนะครับสามอันนะฮะกล่องที่สิบเอ็ดฮะอยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บโอ้ได้เป็น booster โรสนะครับต่อไปกล่องที่สิบสองนะครับผมอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะฮะเปิดไปโอ้ได้ booster อีกแล้วนะครับเป็น booster ตกปลานะครับต่อไปครับผมกล่องที่สิบสามนะฮะปึ๊บโอ้ได้บัตรกำนัลลูกเจี๊ยบว้าวบัตรกำนัลลูกเจี๊ยบทั้งสองใบเลยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้สุดยอดมากแจกบัตรกำนัลกันอย่างนี้เลยเลยนะฮะโอ้เจ๋งครับเจ๋งครับกล่องนี้กล่องที่สิบสี่ครับผมอยู่ตรงนี้นะฮะปึ๊บโอ้ได้เป็นจิ๊กซอว์อีกแล้วนะครับสองอันนะฮะต่อไปครับกล่องที่สิบห้านะฮะอยู่ตรงบริเวณหน้าเหมืองตรงนี้นะครับผมโอ้ได้ booster อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเป็น booster เหรียญนั่นเองเนาะต่อไปครับกล่องที่สิบหกนะฮะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับเปิดไปเลยโอ้ได้รั้วครับว้าวได้รั้วคริสต์มาสนะครับผมมาห้าอันนะครับผมโอ้ถือว่าเยี่ยมครับเยี่ยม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 ต่อไปครับกล่องที่สิบเจ็ดครับมาดูกันว่าเราจะได้อะไรฮะโอ้ได้เป็นค้อนนะฮะโอ้โหต่อมาครับกล่องที่สิบแปดนะครับปึ๊บโอ้โหได้เป็น booster เออร์เนสนะครับต่อไปครับกล่องที่สิบเก้านะฮะอยู่ตรงบริเวณตรงมุมข้างบนตรงนี้นะครับได้ใบอนุญาตขยายฟาร์มมาสองอันนะครับต่อไปครับกล่องที่ยี่สิบฮะโอ้โหได้โฉนดที่ดินมาสามอันนะครับถัดลงมาข้างๆกันเลยนะครับผมกล่องที่ยี่สิบเอ็ดฮะได้เป็นทางด้านของหมุดหลักเขตนะครับสามอันนะฮะต่อไปครับกล่องที่ยี่สิบสองนะครับผมอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะฮะปึ๊บอู้ได้เพชรมาอีกห้าเม็ดนะครับคุณผู้ชมครับต่อไปครับกล่องที่ยี่สิบสามนะฮะปึ๊บโอ้ได้เป็นจิ๊กซอว์นะครับแล้วผมก็ได้ช้างด้วยนะครับโอ้อันนี้คือผมสะสมจิ๊กซอว์จนครบแล้วนะครับผมมันก็เลยได้สัตว์เนาะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมต่อไปครับกล่องสุดท้ายนะฮะกล่องที่ยี่สิบสี่นะครับคุณผู้ชมครับเนาะเราก็สามารถเปิดกันได้นะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยคงเปิดกันไปครบแล้วเนาะนะครับสำหรับเออกล่องบ้านเกรกนะฮะก็ผมมาเปิดย้อนหลังนะฮะปึ๊บโอ้ได้เป็นเออรั้วนะครับผมรั้วพุ่มไม้นะครับมาห้าอันนะครับเป็นรั้วที่เออมันเป็นเกี่ยวกับคริสต์มาสนะครับผมเป็นรั้วแบบเหมือนกับเกาะน้ำแข็งนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับเนาะโอเคก็กล่องที่ยี่สิ สิบสี่ นะครับโอเคในสำหรับฟาร์มนี้ของผมก็หมดแล้วนะครับผมโดยรวมเนี่ยเออผมจะเอาสำคัญสำคัญนะก็คือได้เป็นจิ๊กซอว์ได้เพชรนะครับเพชรเนี่ยได้สิบเม็ดนะครับแล้วก็เออได้ของตกแต่งมาอีก สองสาม ชิ้นนะครับแล้วก็ booster นะครับแล้วก็นอกนั้นจะเป็นอุปกรณ์ขยายฟาร์มหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับเออนะฮะก็ใครที่ได้อะไรกันบ้างก็คอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านใต้คลิปนี้เลยนะฮะเราไปดูฟาร์มต่อไปกันเลยนะครับผมฟาร์มรองของผมนะฮะโอเคไปโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ฟาร์มรองของผมแล้วนะครับผมเป็นฟาร์ม Let's Play ของเรานั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ก็เลเวลยี่สิบสี่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดบ้านเกรกกันเลยนะครับเปิดกล่องเปิดกล่องบ้านเกรกโอเคเดี๋ยวผมจะเร่ง speed คลิปแล้วกันเนาะเพราะว่าในแต่ละกล่องเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็ดูภาพเอาว่าผมเนี่ยเปิดได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเร่ง speed คลิปนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปิดกล่องบ้านเก๊กครบทั้งสองฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ถึง หมื่น subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกันในช่วงท้ายปีนี้นะครับขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกันทุกๆคนนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย